ที่ตัวเองทำสาวน้อยสาวใหญ่อกหักไม่เคยเห็นจะแคร์แต่ถ้าลองมีหนุ่มคนไหนมาตามจีบพี่สาวตัวเองบ้าง หนุ่มหมาก ปริญเป็นต้องออกอาการหวนจนออกนอกหน้านะคะ เอางี้ขอแนะนำว่าถ้าไม่อยากให้พี่สาวต้องช้ำรักก็อย่าไปหักอกสาวที่ไหนอีกก็แล้วกันจ้า คิดว่าพ่อมดยักษ์ เอ้ยพ่อมดน้อยที่ไหนมาร่ายเวทมนต์เสกคาถาชวนคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้ง 8 ภาคที่จะนำมาฉายในเมืองไทยซะอีก แต่กลายเป็นในแจ็คแฟนฉันนั่นเอง ที่งานนี้ไม่ได้แค่มาโชว์วิชาตัวเบาเท่านั้น แต่ยังให้เลขแม่นสุดๆ แบบว่าถ้าซื้อทันตั้งแต่เมื่อวานน่ะรวยเละไปแล้วค่ะ
เวนการ์เดนบูเรสะ งวดนี้เอาไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ8 5 2ถ้าไม่ถูกถีบหน้าแฮร์รี่เลย แฮร์รี่จริงๆอะ <laughs> ไม่เอาผม
นอกจากจะไม่โดนถีบแล้วคาดว่างวดหน้าจะทาบอาจารย์แจ็คมาใบ้หวยให้ชาวนายเอนเตอร์เทนได้รวยกันทั่วหน้าอีกด้วยล่ะค่ะ
แม่นนะเออ
โอ้ นี่ถ้ามาคราวหน้านี้ไม่ได้กลับบ้านแน่นอนนะฮะถูใหญ่เลย
นะ ตอนเช้าๆเนี่ยต้องไปดักเขาไงรายการตอนเช้าตื่นมาคุยก็ต้องไปถูตัวแจ็คนิดนึง
ฮะ <laughs> ที่อสมทของเรานะฮะ
งวด <laughs> เออ
เอาล่ะในช่วงหน้ายังมีข่าวบันเทิงให้อัปเดตกันอีกเพียบนะครับแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
นะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงนายเอ็นนะคะ โบก็นึกถึงความไวค่ะ คือบางครั้งเนี่ยโบก็สงสัยเหมือนกันว่าจะไวไปไหนนะคะ สัมภาษณ์ปุ๊บ พอโบกลับบ้านไปก็เห็น on air เลยค่ะ ผ่านไปแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองค่ะ ก็ไวจริงๆค่ะ